สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะครับอยู่กับช่องต้นบังนะครับ วันนี้นะครับทุกคน จะพาท่านผู้ชมนะครับ ผมมาดูชุดเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ผมที่ ทำมานะครับ ผมเป็นชุดเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ผมแบบบ้านๆจริงๆเลยครับ ผมมา เรามาดูที่เอ่อไม่รอช้าผมเรามาดูที่ตู้กันเลยครับผม นะครับ ตู้นะครับ ผมเราก็เป็นสูตร เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อน มันคือปติดเลย หลอดเดี๋ยวนี้ นะครับ ผมตู้ของเรานะครับ เป็นตู้เบียดเอามาเริ่มกันที่ตู้เบียดกันนะครับ ตู้เบียดนะครับ ผมเป็นตู้ แผ่นดินไหวนะครับ เป็นสองตู้ครับผมตู้แผ่นดินไหวนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับเป็นเป็นเป็นไม้ ปาติเกิลนะครับ เรามาทาสีนะเฮ้ยมีเด็กมาครับทุกคน มาทาสีกัน ทาสี ใส่นะครับผมเออเป็นตู้ ดอกสิบห้านะ เฮ้ย ดอกสิบห้าครับผม นะครับ เรามาดูที่เสียงกลางกันนะครับ เสียงกลางนี่ก็นะครับ เป็นดอกสิบห้าเหมือนกันนะครับโครง ปั๊ม ธรรมดาครับผมแหลมก็อะไรก็ไม่รู้ครับ แหลม จะใส่ นะครับ ตู้นั้นก็เป็นตู้สิบห้านิ้วเหมือนกันนะครับผมไม้ปาติเกิล ทั้งสี่ใบเลยครับผม นะครับ เราก็เพิ่งทาสีเสร็จ ตู้แผ่นดินไหวนะครับผม นะครับ เรามาดูที่ เครื่องปรุงเครื่องขยายกันนะครับ ว่ามีอะไรครับผม มาดูกันครับ ขออนุญาตกลับกล้องครับผม นะครับ เรามาดูที่ เครื่องขยายนะครับ เรามาเริ่มกันที่มิกเซอร์กันนะครับ ผมนะครับมิกเซอร์นะครับ เป็นของเอ่ออะไรก็ไม่รู้ครับเป็น สอง channel หรือสี่ channel ก็ไม่รู้นะ ดูแล้วครับผม นะครับ ใช้ต่อนะครับผมอันดับต่อมาเราก็เป็น cross cross สามทางนะครับผม นะครับ เราก็จะเล่น cross สามทางเราเล่นเป็นสองทางนะครับ เบ็ด กลางแหลมรวมกันเลย นะครับ แท่นอะไรก็ไม่รู้ครับผมจำยี่ห้อไม่ได้ครับ นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ ขับข้างสิบห้าข้างละสองได้สบายครับ สิบแปดได้ข้างละดอกนะครับ ผมก็เอา ตู้เบสนะครับ ข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับเสียงกลางนะครับผม ขยายนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับ นะครับ นะครับ เราก็ต่อ แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้เครื่องเสียงบนบ้านครับผม เรามาฟังเสียงกันเลยครับผม ฟังเสียงกันเลย เพลงมาฟังกันเลยครับผม
เริ่มครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา พี่รักช้าอย่าเพิ่งน้อ
นะครับ
ยใจ
สไลด์
เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าให้ปล่อยอดใจคอยพอเวลาพี่ผ่านทางน้องยังเอาคอยและเจ้าคู่กันแค่สองคนหักกันมานะดนบ่มีรอยลาวยอมเสียสละ
ยังไม่ทันครึ่งเลยครับดังแรงมากครับดู นะครับสไลด์ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับผมดังแรงมากครับ มาฟังนี้ตัวนะ นะครับออกงานเล็กๆได้สบายครับผม นะครับมี <laughs> มีแดนเซอร์ด้วยครับทุกคนมีแดนเซอร์ด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแค่นี้ครับผมมานะครับมามารีวิวเครื่องเสียงบ้านๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม พบกัน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ